สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับ ก็วันนี้จ่าไข่เกษตรชาวบ้านนะครับ จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้แล้วก็แนะนำวิธีการเผาแกลบดิบให้เป็นแกลบดำนะครับ ส่วนเจ้าแกลบดำนี้นะครับ ก็มีประโยชน์ต่อต้นไม้แล้วก็พืชที่เราจะนำไปเพาะปลูกนะครับ ถ้าเราเผาเองนะครับ ก็จะช่วยในการประหยัดต้นทุนไม่ต้องไปซื้อนะครับ เพราะว่าแกลบดิบแถวบ้านจ่านี้นะครับ ก็มีโรงสีขนาดย่อมที่อยู่ใน ชุมชนนะครับ ก็คือแกลบที่เขาสีข้าวแล้วเขาไม่ได้ใช้นะครับจ่าก็ ไปขอที่ชุมชนมาทำเผาแกลบดำเพื่อปลูกต้นไม้ นะครับ ก็จ่าก็ ช่วยลดต้นทุนในครอบครัวไปเยอะครับ เพื่อที่จะมาเพาะปลูกพืชนะครับ ก็เจ้าแกลบดิบก็จะก็ใส่กระสอบไว้อยู่ด้านข้างนี้นะครับ ประโยชน์ของแกลบดำนั้นเมื่อเราเผาแล้วนะครับ เจ้าแกลบดำเนี่ยเมื่อไปผสมกับดินร่วนนะครับ เขาก็จะไปช่วยในการปรับปรุงดิน ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือเพื่อนๆนำแกลบดำไปโปะหน้าดินนะครับ เจ้าแกลบดำนี้ก็จะช่วย เพิ่มความชุ่มชื้นลดความร้อนให้กับต้นไม้ได้นะครับ ส่วนเจ้า แกลบดิบ นะครับ ก็ถ้าเราไม่เผาหรือทำให้เขา เป็นแกลบดำนะครับ เจ้าแกลบดิบนี้นะครับ ถ้าเราไปเอาแกลบดิบๆนี้ไปลองก้นหลุมเพื่อการเพาะปลูกนะครับ เจ้าแกลบดิบนี้ ก็จะมีสาร ซิฟฟันอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ ไม่เป็นประโยชน์ต่อต้นไม้นะครับ แล้วก็เจ้าแกลบดิบนี้เมื่อไปอยู่ก้นหลุมก็จะชอบดึงก๊าซไนโตรเจนและก๊าซออกซิเจน นะครับ ลงไปด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ทำการย่อยสลายตัวเอง แต่ว่าเมื่อมันดูดก๊าซไนโตรเจนออกซิเจนเข้าไป มันก็เหมือนเป็นการ แย่งอาหารจากต้นพืช แย่งก๊าซจากต้นพืช ดังนั้นนะครับเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น เราจึงนำแกลบดิบไปเผาเป็นแกลบดำเสียก่อนนะครับ แล้วถึงนำไปใส่ต้นไม้นะครับ จะมีจุลินทรีย์นะครับที่เข้าไปสอดแทรกอยู่ที่เป็นฝอยๆเมื่อเรา เผาเขาเรียบร้อยนะครับ ก็เจ้าจุลินทรีย์พวกนี้ก็จะช่วยไปบำรุงต้นไม้นะครับ เสริมอาหารให้กับต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงามและ โตเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ วันนี้จ่าจะพาไปเผาแกลบดำแล้วเราไปชมอุปกรณ์กันก่อนเลยครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เราต้องเตรียมนะครับ ที่แน่นอนต้องมีแกลบดิบอยู่แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก็นี่เลยครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะครับ ก็มีอยู่ สามสี่ อย่างนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เป็นกระป๋องครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่แต่ที่จะหาได้นี่เป็นกระป๋องสังกะสีนะครับสำหรับ ใส่เชื้อเพลิงนะครับ ก็รอบๆกระป๋องนี้นะครับ ก็จะเจาะไปด้วยรูนะครับ รูเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกนะครับ จะใช้สว่านหรือตะปูในการเจาะ นะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็เจาะรูแบบนี้ นะครับ เพื่อใส่เจ้าปล่องอากาศเจ้าตัวนี้นะครับ ท่อ เพื่อใส่ระบายอากาศเนี่ยตอนที่เราจุดไฟแล้วก็ใส่แกลบนะครับ อุปกรณ์นี่ก็เป็นพวก ไม้เชื้อเพลิงนะครับ ที่ จะใส่ลงไปในกระป๋องเชื้อเพลิงที่ใช้สำหรับในการเผาแกลบดิบ นะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็น แกลบดิบ นะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ ก็เอาไว้ให้ เผานะครับ ที่จ่าไปขอเข้ามาจากชุมชน นะครับ ก็อุปกรณ์หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จ่าที่ใช้เผาก็จะมีสังกะสีนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้ ก็จะเอาไว้ใช้รองเวลาที่เผาแกลบดำเสร็จก็จะได้เก็บง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว เราจุดไฟ เนี่ยให้กับเจ้าเชื้อเพลิงของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อเลยครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราก็เริ่มจุดไฟลงในเจ้าถังเชื้อเพลิงของเรานะครับ ให้เขาติด ก่อนนะครับ วัสดุใช้ไม้แบบนี้แหละนะครับ เวลาไม้ที่เราใช้นะครับ ก็ใช้ไม้ให้ความสูง เนี่ยนะครับ ไม่ความยาวนะครับ ไม่เกิน ถังเชื้อเพลิงของเราครับ เพราะว่าเวลาเราคว่ำถัง มันก็จะได้เชื้อเพลิงก็จะได้ไม่หลุดออกจากถังนะครับ ก็รอให้เขา ไฟติดไม้ติดเชื้อเพลิงดีๆก่อนนะครับ ถึงจะโรยแกลบดำนะครับ ก็เป็นไม้เชื้อเพลิงไม้แห้งเนี่ยนะครับ กำลังติดไฟเลยครับ ก็ความยาวของไม้นะครับ ก็อย่าให้เกินขอบ ถังนะครับ เวลาเดี๋ยวเรา คว่ำเข้าลงไปแล้วก็จะได้สะดวกครับ ก็เมื่อเพื่อนๆเห็นไฟติดเชื้อเพลิง ดีแบบนี้แล้วนะครับ ก็ดำเนินการต่อไปก็คือเราจะคว่ำถังนะครับ เราก็ใช้ผ้าชุบน้ำเนี่ยนะครับ ก็จะคว่ำถังนะครับ เพื่อที่จะโรยแกลบดำนะครับ เนี่ยนะครับ เมื่อ ไฟเขาติดไม้ดีอย่างนี้แล้วนะครับ ก็ใช้เจ้าท่อเนี่ยนะครับ ก็บางทีจะใช้หลายครั้งแล้วนะครับ บางทีใช้เผาแกลบดำเพื่อนๆก็ต้องดูด้วยนะครับ ปล่องอย่าให้เขาตันนะครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆนำแกลบดิบนะครับ โรยกระป๋องดำเลยครับ ก็นี่นะครับเพื่อนๆเผาแกลบดำ ก็โรย แกลบแกลบดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็รอเวลาครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสามชั่วโมง นะครับ ในการเผาแกลบดำควันเขาก็จะออกที่รูระบายอากาศแบบนี้ นะครับ ก็บางครั้งเพื่อนๆคอมเมนต์มาถามว่า ทำไมไฟถึงดับ นะครับ ก็อาจจะมีส่วนที่เชื้อเพลิงของเราอาจจะชื้น นะครับ แล้วก็เวลาเราเจาะ รูท่อระบายอากาศ นะครับ หรือปล่องควันอาจจะเล็กเกินทำให้การระบายอากาศ นะครับ ไม่เพียงพอต่อการที่จะ เผาไหม้ในระบบในกระถาง นะครับ ก็เพื่อนๆก็เอาไปนำไปปรับปรุงประยุกต์ดู
ก็นี่ครับเพื่อนๆก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าครับ ก็ วันนี้จ่าก็คงจะถ่ายให้เพื่อนๆตอนที่ เขา เผาเสร็จไม่ทันนะครับ แต่นี่ก็ไฟก็ยังติดอยู่นะครับ ก็ ควันก็ยังออกที่ปล่อง แต่ว่านี่นะครับเพื่อนๆนี่เขาก็ละอุเนี่ยครับเขาก็ค่อยๆที่จะ เผาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จ่าก็คงจะมา ลดน้ำดับไฟ ก็อีกสักประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆรับชมคลิปนี้อยู่แล้วก็จะทำแกลบดำ ตามจ่าด้วยวิธีนี้นะครับ ก็ถ้าแกลบเขาเผา จนดำจนหมดแล้ว แต่อย่าให้เป็นขี้เถ้านะครับ ถ้าเป็นขี้เถ้าเราก็จะเอาไปใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็จะเสียของ ก็ เมื่อถ้าเขาเป็นแกลบดำเรียบร้อยแล้ว เราก็คลี่คลี่เขาออก แล้วก็นำ บัวรดน้ำมาลดเขาให้ไฟดับ เมื่อเขาเย็นถึงจะเอาไปใช้งานได้นะครับ
อันที่สองจ่าพามาดูนี่นะครับ แกลบดำที่เมื่อคืนจ่าก็มาดับไฟกลัวเขาจะ ไหม้เป็นขี้เถ้านะครับ นี่ สำหรับเจ้านี่ก็เป็นถ่านที่ เศษไม้เชื้อเพลิงที่เป็นถ่านไปแล้วนะครับ เหลือจากการเผาไหม้เมื่อคืนแล้วก็ นี่ก็เป็นกระป๋องที่ใส่เชื้อเพลิง เนี่ยครับใช้งานได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่ ไม่ใช้ปี๊บก็มาใช้กระป๋องเล็กเอา นะครับส่วนนี่ก็เป็นแกลบดำนะครับ ที่เผาเรียบร้อยรดน้ำ จนเขาหมดความร้อนไปแล้วแบบนี้ก็ไปใช้งานได้เลยครับ นี่ นี่นะครับ ก็ จ่าก็มาดับไฟเมื่อคืนนะครับก็มาถ่ายเพื่อนดูนะครับว่า กระป๋องเล็กก็ใช้งานได้นะครับ เรียบร้อยครับยังไงก็เพื่อนๆสนใจที่อยากจะทำก็สามารถนำ ไปใช้ได้นะครับสำหรับการเผาแกลบดิบให้เป็นแกลบดำ สำหรับวันนี้จากไข่เกษตรชาวบ้านก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปวิดีโอจนจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ